นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับมาแล้วบัวหลันข้าวปุ้นโบราณมาแล้วครับบีบกันสดๆใหม่ทุกมือเส้นเหนียวนุ่มมักเองบีบเองเฮ็ดจากข้าวล้วนๆบ่ได้ผสมแป้งมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับเซิร์นครับเซิร์นครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่บัวหลันข้าวปุ้นโบราณ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท
จำหน่ายข้าวปุ้นโบราณบีบสดๆเส้นเหนียวนุ่มมักเองเฮ็ดจากข้าวล้วนๆบ่ได้ผสมแป้งมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วครับเซิร์นครับเซิร์นครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม